มีคนสำเร็จมากมายบนโลกใบนี้ ได้กล่าวไว้ว่าให้เราพาตัวเองไปอยู่ใกล้คนสำเร็จอยู่ในคลื่นพลังงานคนสำเร็จ คนที่คุณคบ คนที่คุณติดตาม ใครคือแรงบันดาลใจของคุณ ใครคือไอดอลของคุณ วันนี้เริ่มจากใครตัวคุณเอง มีเป้าหมายมีโฟกัสหรือยังว่าอยากมีความสำเร็จในชีวิตด้านไหน ความรู้ความสามารถทุกคนสามารถพัฒนาได้ มาเรียนรู้ออนไลน์ และได้ชีวิตที่เป็นอิสระ ทุกวันนี้ออนไลน์เปลี่ยนชีวิตคนสำเร็จมากมาย จงมั่นใจ